أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نبي نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ikhwan dan juga akhwat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Saqar merupakan satu nama neraka yang kita seharus orang mukmin usaha sebanyak mungkin untuk nak menjauhi, ya, supaya tak mendiami dalam neraka ini. Neraka Saqar, Sin Qaf Ra นะครับเป็นชื่อหนึ่งของนรกนะครับ เราจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่จะต้องปฏิบัติตนให้ดีที่สุดเพื่อที่จะได้ห่างไกลนะครับโลกหน้า จากนรกซะกอรนะครับ ในโลกหน้านะครับผู้ที่จะไม่ตกในนรกซะกอรก็แน่นอนก็คือเป็นอัศฮาบุลยามีน ผู้ที่ได้รับบัญชีอามัลด้วยมือขวานะครับ พวกเขา พออยู่ได้ ในสวนสวรรค์เขาจะถามว่า มาซะละกะกุมฟีซักร เขาก็ถามพวก มุจริมีนพวกซอลิมทำไมคุณต้องตกนรกซักร กาลูไอ้พวกที่ตกนรกพวกมุจริมพวกซอลิมบอกว่ากาลูลัมนะกุมินัลมุศลีน ฉันไม่ใช่ในหมู่ผู้ที่ทำการละหมาด วะลัมนะกุนุตอิมุลมิสกีน และฉันก็ไม่ได้ ให้สิทธิหรือให้อาหารกับผู้ที่ยากไร้ อัลมุสตะฮักกีนอัลมุฮตาจีน และที่สาม วะกุนนานะคูดุมะอัลคาอิดีน และฉันก็จะคลุกคลี เป็นเพื่อนอยู่ในกลุ่มของผู้ที่ทำสิ่งไม่ดีสิ่งที่ชั่วร้าย ฮัตตาอะตานัลยกีนจนนาทีสุดท้ายฉันก็ไม่ได้เตาบัตอะไรก็ ฮัตตาอะตานัลยกีนอะตานัลยกีนทีนี้ก็คือได้เสียชีวิตไป อัลฮัมดุลิลละห์นะครับเพราะนั้น เราในฐานะที่เป็น มุสลิมมุมินนักการศึกษาคณะอาจารย์นักศึกษาแล้วก็แล้วแต่นะครับเฉพาะ มหาลัยฟาฏอนีพยายามที่จะ มีกิจกรรม ในเรื่องของเกี่ยวกับทาง มะอาริฟีนะครับความเข้าใจในเรื่องของวุจดานีในเรื่องของจิตวิญญาณและก็ในเรื่องของนัฟซุลฮาราคีในการปฏิบัติตน เราจะนำพาแล้วก็ให้พวกเราห่างไกลจากนรกซะกอรนะครับข้อที่หนึ่งที่บอกว่า กาลูลัมนะกุมินัลมุศลีนนะครับ ฉันไม่ใช่ เป็นหนึ่งในผู้ที่นำการละหมาดทำการละหมาดไม่ได้หมายความว่า ผู้ที่จะตกนรก ผู้ที่ละหมาดรอดพ้น หนึ่งในนั้นก็ใช่ครับเขาไม่ได้ละหมาดสองแม้กระทั่งละหมาดแต่ละหมาดนะครับบะดุลมุฟัสซิรินนะครับนักอธิบายบางท่านบอกว่าลาอิคลาสลิลมะบูดเขาละหมาดแต่ละหมาดแบบไม่มีจิตวิญญาณละหมาดแบบไม่ได้บริสุทธิ์ใจอัลลอฮฺอักบัร ไปเลย กับอัลลอฮฺอักบัร ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราจะต้องเข้าใจอัลลอฮฺอักบัรบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ในเรื่องของความหมายด้วยพระนามของอัลลอฮฺอัลเราะห์มานิรเราะฮีมมาลิกยามุดดีนทั้งหมด อิมานอ่านเราก็เข้าใจเราอ่านเราก็สามารถเข้าใจสิ่งเหล่านี้เราพยายามที่จะปลูกฝังว่าอย่างน้อยที่สุดนะครับพยายาม พาหัวใจของตัวเองให้อิคลาสต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับมีหลายๆวิธีวซีละห์ที่จะนำไปสู่การละหมาดด้วยความอิคลาสนะครับมาก่อนนิดนึงเอาน้ำละหมาดอ่านอัลกุรอานเตรียมตัวไม่รีบเร่งอะไรต่างๆเหล่านี้ นำไปสู่การละหมาดเพราะนั้นในเรื่องของ ลัมนะกุมินัลมุศอลลีนหนึ่งไม่ละหมาดเลยสองละหมาดแต่ละหมาดแบบชุยๆละหมาดแบบไม่คลาสละหมาดแบบไม่บริสุทธิ์ใจประมาณนี้ครับ สองนะครับวะลัมนะกุนุตอิมุลมิสกีนกับอัตอามายุตอิมุอิตามคือการให้อาหาร เขาไม่ใช่ บะคีลตระหนี่ขี้เหนียว อัลมุสตะฮักกีนอัลมุฮตาจีนผู้ที่มี สิทธิ์ที่จะได้รับเงินจากของเขาอัลมาลมาลุลลอฮ์ทรัพย์สมบัติเป็นสมบัติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ นะฮนุรซัก อัลลอฮ์ให้ริซกีแก่คุณและก็ลูกๆของ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องเข้าใจว่า มุสตะฮักกีนรอบตัวเรามีใครบ้าง เรารู้ประเมินตัวเองว่าถ้าเราให้สิ่งนี้ เราก็ยังอยู่ได้แต่ถ้าเราไม่ให้คนรอบข้างเราจะเป็นอย่างไร นะครับ รอบบ้านเรารอบ กำปงนะครับหมู่บ้านของเราจังหวัดของเราประเทศของเราแม้กระทั่งพี่น้องของเราอัลมุฮตาจีนอัลมุสตะฮักกีนฟีกัซซะห์ฟีปาเลสไตน์ณตอนนี้ นะครับ เราจะต้องตระหนักว่า ถึงแม้ว่าฉันอาจจะ ไม่สามารถจะไปช่วยพี่น้องที่กอซะห์ได้แต่ฉันในเงินเดือนมีส่วนหนึ่งที่จะ อินฟากนะครับที่จะอิตามให้อาหารแก่พี่น้องทางนู้นผ่านองค์กรต่างๆนะครับซึ่ง คนละนิดคนละน้อยคิดว่าเราสามารถที่จะให้จะโอนอะไรต่างๆสิ่งเหล่านี้ได้นะครับเราอย่า เป็นผู้ที่ตระหนี่นะครับนะถ้าตระหนี่เราก็จะถูกทางนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ว่าวะกุนนานะคูดุมัลคออิดีนแล้วก็ที่สามฮะ ฉันก็อยู่ ทุกวันก็คลุกคลีกับผู้ที่ทำความชั่วมีคนทำความชั่วฉันก็ยิ้มฉันไม่ได้ว่าอะไรการยิ้มของฉันอาจจะไม่ถึงในเรื่องของเห็นด้วย จะด้วย ผ่าน face to face เรากับเขาหรือผ่านเพื่อนใน Facebook ในอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเราอาจจะ ไม่กล้าที่จะ defend หรือจะนัสเขาแบบในสาธารณะใน Facebook เราอาจสามารถที่จะ ก็หรือส่งทาง Messenger ส่วนตัวสิ่งที่คุณโพสต์สิ่งที่คุณพูดในคลิปอะไรต่างๆสิ่งเหล่านี้มินัลคาอิดีนนะครับเป็นผู้ที่ คลุกคลีปฏิบัติตนในสิ่งที่ไม่ดีนะครับเพราะนั้นเราก็ห่างไกลสิ่งนี้นะครับอินชาอัลลอฮ์นะ และเมื่อบอกว่าฮัตตาอะตานัลยะกีนเมื่อวาระสุดท้ายอาญัลของเรา ได้จากไปด้วยการที่เรา ละหมาดนะ คอชอละหมาดที่ดีมอบหมายต่อมะบูดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรัพย์สมบัติของเราแล้วก็อินฟากด้วยเส้นทางของอัลลอฮฺตะอาลามุฮตาจีนมุสตะฮักีนนะครับและเราก็ไม่ได้คลุกคลีกับผู้ที่ปฏิบัติตนในสิ่งที่ไม่ดีอินชาอัลลอฮฺ นรกซักรจะห่างไกลจากพวกเราทุกคนนะครับกุลกอลิฮาดะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์